ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องส่องพระ Channel ด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาเล่า พระที่ผมเคยมีประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณรูปภาพจากคุณปาร์คสุพรรณด้วยนะครับ เหรียญรุ่นนี้แต่ก่อนนะครับผมเคยใช้บูชาห้อยคอตั้งแต่สมัยผมยังไม่มีความรู้เรื่องพระเลย ตัวผมเอง เจอประสบการณ์มากมายครับเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุอะไรเงี้ย ผมจะเล่าให้ฟังนะวิจารณญาณในการรับชมนะครับในการรับฟังด้วยนะฮะ คือ เชื่อไหมครับ ผม เป็นคนที่ขี่รถหลับในบ่อยมากครับ หลับในบ่อยมากๆผมกล้าพูดได้เลยนะฮะว่าเกิน50ครั้งแน่นอนฮะ แต่เชื่อไหมครับทุกครั้งที่ผมหลับในเนี่ยเวลาจะชน หรือเวลารถจะเสียหลักเนี่ยครับ ผมจะต้องสะดุ้ง เหมือนมีอะไรมาทำให้เราตื่นก่อนเกิดอุบัติเหตุนะครับ เหรียญรุ่นนี้ มีการปลุกเสก เกจิคณาจารย์ทั่วประเทศนะครับ100กว่ารูป ศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ เรื่องนี้ผมก็มาเล่าเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เชื่อไม่เชื่อ แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆนะครับ และข้อมูลต่อไปที่ผมจะบอกนะครับเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปี 2515 เท่าที่พบนะครับมีด้วยกัน3เนื้อ มีเนื้อทองแดงซึ่งมี เป็นผิวลมดำแล้วก็ไหล่ทองนะครับต่อไปก็จะเป็นเนื้อนวโลหะ แล้วก็เนื้อต่อไปก็คือเนื้อเงิน ส่วนการแยกบล็อกของเนื้อทองแดงนะครับ มีบล็อกปากขีดกับไม่ขีด ปากขีดก็จะมีค่านิยมที่สูงกว่านะครับ ส่วนบล็อกนวะ ทุกเหรียญปากจะต้องไม่มีขีดนะครับ ส่วนบล็อกเนื้อเงินทุกเหรียญจะต้องเป็นปากขีดนะครับ อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นที่ผมมา เผยแพร่ให้ฟังนะครับ ยังไงถ้าพี่ๆเพื่อนฟัง แล้วมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ ถ้าข้อมูลใดที่น้องกล่าวไปมีอะไรผิดพลาดน้องกราบขออภัยอย่างสูงเลยนะครับ วันนี้ผมมีความรู้มาแบ่งปันเท่านี้นะครับ ส่วนข้อมูลที่เล่าไปเบื้องต้นพี่ๆท่านไหนจะเชื่อไม่เชื่อฟังเป็นเรื่องสนุกละกันผมถือว่า ผมมาเล่าให้ฟังสนุกๆละกันแต่ถ้าใครนับถือเหมือนกันนะครับ ถือว่า เป็นอีกรุ่นหนึ่งละกันที่ผมเล่าประสบการณ์ส่วนตัวว่า ของจริงนะครับอันเนี้ยจากตัวผมเลย ขอบคุณมากๆครับที่พี่ๆเข้ามารับฟังสวัสดีครับ